สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT TO TALK นะครับใน EP ที่ สิบเก้า นะครับกับผม Great อภิชิตครับ EP นี้นะครับจะพูดถึงตัวชี้วัดสำคัญนะครับที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจได้นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทใดก็ตามนะครับก็จะมีอยู่ ห้า ตัวชี้วัดด้วยกันนะครับจากหนังสือ RunningLean นะครับซึ่งตัวชี้วัดที่ถูกพูดถึงในหนังสือเล่มนี้นะครับก็เอามาจาก Pirate Matrix นะครับซึ่งจะประกอบด้วยกัน ห้า ตัวนะครับก็คือ เอ เอ อาร์ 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 นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ให้ฟังนะครับว่าคืออะไรนะฮะตัวแรกนะครับตัว A ตัวแรกเนี่ยก็คือ Acquisition นะครับเขาบอกว่า Acquisition เนี่ยก็คือการอธิบายนะครับจุดที่เราเนี่ยเปลี่ยนให้คนที่ไม่เคยรู้จักนะครับไม่เคยรู้จัก สินค้าบริการเราเลยเนี่ย หันมาสนใจหรือว่ารู้จักเรานะครับก็คือ user นะครับหรือใครก็ตามที่ไม่เคยรู้จักเลยเนี่ย ตระหนักรู้นะครับหรือว่ารับรู้ถึงแบรนด์เรานั่นเองนะครับในที่นี้เขาจะยกตัวอย่างนะครับของการทำร้านดอกไม้นะครับร้านที่ขายดอกไม้เนี่ยก็คือว่าการทำให้คนคนหนึ่งนะครับที่เดินผ่านนะครับบริเวณหน้าร้านเนี่ยเข้ามาในร้านนะครับเข้ามาในร้านขายดอกไม้นี้นะครับอันนี้เรียก Acquisition สำหรับ A ตัวแรกถัดมานะครับ A ตัวที่สองนะครับก็คือ Activation นะครับเขาบอกว่า Activation เนี่ยก็คือจุดที่ ลูกค้าที่สนใจนะครับเปลี่ยนมาเป็นการใช้งานครั้งแรกนะครับอย่างเคสร้านดอกไม้นะครับก็ถ้าเกิดว่า ลูกค้าเนี่ยเข้ามาในร้านแล้วนะครับเขาเห็นว่าหน้าร้านเนี่ยเรา promise หรือว่าเราสัญญาอะไรไว้นะครับเข้ามาในร้านเนี่ยเขาก็ต้องได้รับประสบการณ์ที่เราสัญญาไว้นะครับเขาจะต้องได้รับประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมนะครับในในครั้งแรกนะครับก็คือเรื่องของ activation นะครับถัดมานะครับก็คือ retention นะครับ retention ก็คืออการที่ user เนี่ย หรือว่าลูกค้าเนี่ยกลับมาใช้ซ้ำนะครับหรือว่ากลับมา engage กับสินค้าเราเรื่อยๆนะครับก็ถ้าอย่างร้านดอกไม้นะครับก็คือ action ที่ลูกค้าเนี่ยกลับมาที่ร้านใหม่ครั้งหนึ่งนะครับส่วนตัว R ถัดมานะครับก็คือ revenue นะครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับก็คือธุรกิจเราเนี่ยมีกิจกรรมที่เราได้รับรายได้นะครับถ้าอย่างร้านดอกไม้ที่พูดไปนะครับก็คือว่าเกิดการซื้อนะครับการซื้อดอกไม้ภายในร้านนะครับอันนี้คือ revenue แล้วก็ R สุดท้ายคือ referral นะครับก็คือการที่ลูกค้าเนี่ยนำไปพูดถึงนะครับหรือว่าส่งต่อ ไปให้คนที่คาดว่าน่าจะเป็นลูกค้าของเรานะครับอย่างเคสของร้านดอกไม้เนี่ยก็จะเป็นการที่ลูกค้าเนี่ยเมื่อเขาเข้ามาในร้านแล้วนะครับจ่ายเงินซื้อแล้วแล้วเขาก็ไปบอกเพื่อนนะครับ เกี่ยวกับร้านของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็คืออตัวชี้วัดนะครับหลักๆห้าอันนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับก็คือตัว A ตัวแรกนะครับ Acquisition นะครับลูกค้าเนี่ยหาเราเจอได้ยังไงนะครับแล้วก็ ตัวถัดมานะครับคือ Activation นะครับ ลูกค้าเนี่ยมีประสบการณ์ครั้งแรกที่ดีกับเราไหมนะฮะ ตัวถัดมานะครับก็คือ Retention นะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยกลับมาหาเราหรือเปล่านะครับ ถัดมานะครับ Revenue นะครับ เราสามารถสร้างรายได้ได้ไหมนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Referral นะครับ ก็คือลูกค้าของเราไปบอกคนอื่นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น Pirate Matrix นะครับของคุณเดฟนะครับ หรือว่าเรามักจะได้ยินกันนะครับ ก็คือ เอ เอ อาร์ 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 นะครับ Double A Triple R นั่นเองนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับใครที่กำลังทำธุรกิจนะครับ แล้วกำลังมองหาตัวชี้วัดนะครับ ในการดำเนินธุรกิจว่าเออธุรกิจเราเนี่ยกำลังไปได้ดีหรือไม่ดีหรือเปล่า หรือว่ามีมุมไหนที่เรายังขาดการวัดผลไปหรือเปล่านะครับ ก็หยิบมาแบ่งปันกันครับผมจากหนังสือ Running Lean นะครับ ก็หวังว่า ห้า ตัวชี้วัดนะครับ อันนี้จะสามารถช่วยไปเติมเต็มธุรกิจของคนที่กำลังทำอยู่ได้ หรือว่าแม้แต่คนที่ทำงานในบริษัทก็ตามนะครับ คิดว่าน่าจะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ กับ GreatToTalk ครับ สวัสดีครับ